สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูเปิ้ลก็จะมาสอนในเรื่องของการหารนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้การหารกันก่อนเลยนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของการหารได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ การหาร และการหาคำตอบของผลหารได้นะคะ เรามารู้จักความหมายของการหารกันนะคะ การหารก็คือการหักออกหรือลบออกครั้งละเท่าๆกันนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างของการหารมาให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าคุณแม่มีดอกกุหลาบ สิบห้า ดอก จัดเป็นกำ กำละสามดอก คุณแม่จะได้ดอกกุหลาบทั้งหมดกี่กำ เราจะใช้วิธีการหาคำตอบ โดยการหยิบออกครั้งละเท่าๆกันนะคะ โดยเราจะหยิบดอกกุหลาบออกครั้งละสามดอกเท่าๆกัน หยิบออกครั้งที่หนึ่ง เหลือดอกกุหลาบสิบสองดอก หยิบออกครั้งที่สอง เหลือดอกกุหลาบเก้าดอก หยิบออกครั้งที่สาม เหลือดอกกุหลาบหกดอก หยิบออกครั้งที่สี่ เหลือดอกกุหลาบสามดอก และหยิบครั้งที่ห้านะคะ กุหลาบเหลือศูนย์ดอก เราจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้า หารสาม เท่ากับห้านะคะ และในวันนี้คุณครูก็มีวิธีการหาคำตอบของผลหารอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำนะคะ ก็คือการหาผลหารโดยการหาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหาร และมีคำตอบเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ สิบหก หารสอง เท่ากับ สอง คูณอะไรได้สิบหกคะลูก ถูกต้องค่ะ สอง คูณแปด เท่ากับสิบหก ดังนั้น สิบหก หารสอง ผลหารก็คือแปดนะคะ อีกข้อหนึ่ง สิบแปด หารสาม เท่ากับ สาม คูณอะไรได้สิบแปดคะลูก อ่า สาม คูณหก นั่นเอง เพราะฉะนั้น สิบแปด หารสาม จึงเท่ากับหก ผลหารข้อนี้ก็คือหกนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ในเรื่องของการหารนะคะ วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอให้นักเรียนได้ชม เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้และความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ อย่าลืมดูวิดีโอจบแล้วครูเปิ้ลก็มีใบ